ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้ก็มีของมารีวิวอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Ctek นะครับ Pro ยี่สิบห้า S นะฮะ อันนี้ซื้อซื้อมาใช้เองนะ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ จริงๆแล้วก็ผมก็ใช้ตัวตัว step สองอยู่นะครับ รุ่นนี้ครับ เอ็ม เอส ห้าจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้ทั้ง แบตรถจักรยานยนต์นะครับ ที่มีขนาดเล็กนะครับ แบตบิ๊กไบค์นะครับ แล้วก็ชาร์จรถยนต์ได้นะครับ แล้วก็มีโหมดอะไรเอ่ย ตอนนี้หิมะไม่ได้ใช้ในบ้านเรา แล้วก็มี Recovery นะครับ ข้อมูลต่างๆของแบตเตอรี่ แล้วก็เครื่องชาร์จนะครับ ก็ต้องมี มีสเปคมีอะไรของเขาอยู่นะครับ ว่าเครื่องชาร์จตัวนี้เหมาะกับแบตลูกไหนบ้าง ไม่ใช่ว่าเห็นที่ชาร์จเหมือนกันก็ไปคีบไม่ได้นะครับ ตรงอย่างตัวนี้มันชาร์จของ Big Bike ใช่ไหมมันก็จะมีขนาด กำลังไฟนะครับ ที่เหมาะสมก็คือ ศูนย์จุดแปด แอมป์นะครับ ถ้าเป็นรถยนต์ก็คือ ห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้จ่ายได้ของรถยนต์ สิบสอง โวลต์นะครับ รถแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ เวลาจ่ายออกมานะครับ โวลต์ที่ได้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ตามสเปคนะครับ อ่า ตัวนี้ normal charge นะ สิบสี่จุดสี่ นะ กระแสมี maximum อยู่ที่ ยี่สิบห้า แอมป์ ถ้าเราเปิดโหมด supply ก็จะจ่ายอยู่ที่ สิบสามจุดหก แอมป์ เอ่อ สิบสามจุดหก โวลต์ ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ เหมาะกับอันไหนในกรณี supply ก็คือเหมาะกับพวกรถที่โชว์รูมนะครับ ที่เปิดไฟหรี่ไฟหน้าปัดไว้งานตามงานมอเตอร์โชว์นะครับ ก็ไม่กินแบตนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเปิดแล้วไฟหมด เขาจะเสียบตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปคีบที่แบตเตอรี่นะครับ สายก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ปรากฏว่าซื้อมาแล้วก็เราใช้กับ หัว indicator ของเดิมไม่ได้นะครับ ของเดิมมันมันสายมันเล็กนะฮะ เนี่ยตัวเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวเราอาจจะต้องมีการมา มาปรับเปลี่ยนหรือมาโมสายโมอะไร เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า จุดประสงค์หลักเราเราอยากจะใช้กับ รถยนต์แล้วก็แล้วก็ฮาร์เลย์นะครับ เวลาผม เปิดเพลงฟังบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเราติดเครื่องเสียงติดอะไรไปแล้วใช่ไหม ถ้าเราไม่ได้ขี่บางทีเราก็จะไม่ได้ฟังนะมันก็จอดอยู่ใน ในพื้นที่ที่แบบว่าเออเปิดฟังได้นะครับ Ctek นี่ผมผมมีเยอะนะครับ อุปกรณ์มีเยอะ อย่างพวก Eco Indicator พวกนี้ผมมีรถทุกคันมีนะครับ เพื่อสะดวกในการชาร์จ นะครับ อย่างตัวนี้ก็เสียบ test ได้เลยนะฮะเนี่ยปลั๊กจุดบุหรี่เสียบไปถ้าเกิดว่า มันเหลืองหรือมันแดงอะไรเงี้ยก็ สามารถที่จะชาร์จได้ แล้วก็เราก็ต้องควบคู่การเช็ค อ่า ซี ซี เอ นะครับอ่าอย่างตัวนี้เห็นไหมมีมี label มาเนี่ย warning นะครับ อ่ ชาร์จ ต้องไม่เกิน เจ็ด แอมป์เห็นไหมฮะ เจ็ด แอมป์ อย่างตัวนี้เสียบไม่ได้นะครับ เสียบไม่ได้ แล้วก็แล้วก็ไม่มีหัวมาให้เสียบด้วย เพราะว่าปลายสายเขาเป็นที่คีบนะ ก็ต้องคีบที่ขั้วแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ อย่างตัวนี้ก็คีบแบตเตอรี่โดยตรงได้นะครับ ก็ไม่ควรเจ็ดไม่ควรเกินเจ็ดเหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ก็จ่ายสูงสุดที่ ห้า แอมป์นะครับ ก็คือเหมาะสำหรับชุดนี้นะครับ ส่วนชุดนี้ก็ไม่ควรไปทำอะไรนะครับ นอกจากว่าเราจะโมสายโมอะไร ให้มันมีความใหญ่นะครับ ก็ต้องดูว่าเอ่อตรงนี้สายเบอร์อะไรก็ต้อง รองรับกับกระแส ยี่สิบห้า แอมป์นะครับ อ่าตัวนี้ก็ซื้อเพิ่มนะครับ indicator สายเพิ่มขึ้นมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไว้ใส่กับ บี เอ็ม ตัว อาร์ หนึ่งพันสองร้อย ซี นะ เจมบอลนะครับ เจมบอลยังไม่มี แต่เจมบอลขี่ขี่บ่อยกว่า คันอ่าเหลืองนะ แล้วก็ขี่บ่อยกว่าดูกตินะครับ product เขาค่อนข้างหลากหลายนะฮะ ค่อนข้างหลากหลาย มีหัวต่อสำหรับดูกติด้วยนะครับ หัวต่อสำหรับ บี เอ็ม นะ ตัวนี้ก็ก็ต่อได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมีมีแจ็คจุดบุหรี่นะครับ ในตัวเนี้ยหมุนหัวออกปุ๊บ แปลงร่างนะ กลายเป็นแจ็คเล็กของรถ ยุโรปนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คใหญ่เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับ ใส่แล้วก็หมุน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คำถามนะครับ ใช้เครื่องใหญ่ชาร์จเครื่องเล็กได้ไหม ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะว่ากระแสออกมา มันจะเยอะนะครับ ไม่เหมาะกับ แบตเตอรี่เครื่องเอ่อแบตเตอรี่ลูกเล็กๆนะ เพราะแบตเตอรี่ลูกเล็กมันต้องการกระแสที่ค่อนข้างต่ำ หรือว่าเรียกว่า slow charge นะครับ ถ้าถ้าจะเป็นตู้สมัยก่อนนะ ตู้แบบลวดทองแดงนะเขาก็จะปรับกระแสเอาอย่างตัวนี้เราก็เลือกเลือกกระแสได้โดยการกด switch selector กดโหมดตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเราก็กดตรงนี้นะครับแบบโหมดให้เป็นรูปมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็จะจ่ายไฟ maximum ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ตัวรถยนต์นะครับก็จะจ่ายที่ ห้า แอมป์นะครับ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าต้องการชาร์จมอเตอร์ไซค์แบบเร็วๆนะชาร์จรถเอารถยนต์ปรับโหมดรถยนต์ไปชาร์จได้ไหม พอได้นะครับ แต่ว่าแบตต้องไม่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 เล็ก ต่ำกว่า ห้า แอมป์นะครับ ซึ่งแบตบิ๊กไบค์ส่วนใหญ่ก็ ห้า แอมป์ขึ้นไปนะ ก็อนุโลมนะพอได้นะครับ แต่ตามสเปคแล้วก็คือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้ใช้กับ Harley ได้ไหม จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ เพราะว่ามันมันกำหนดสเปคอยู่ที่แบตเอ่อสี่สิบ แอมป์นะ สี่สิบ แอมป์ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แบตแบตกรดนะ แบตตะกั่วเติมน้ำกรดนะครับ ก็คือ เอ่อ Honda Jazz นะครับ Honda Jazz นะ ใครนึกขนาดไม่ออกก็นั่นแหละ คือ แบตประมาณ Honda Jazz นะครับ ลูกเล็กๆนะครับ เวลาใช้ก็เอาไปคีบที่ขั้วแบตเตอรี่นะแล้วก็ แล้วก็เสียบไฟนะครับถ้าเราจะเปิด supply สมมติว่าเราจะเปิด เปิดฟังเพลงเปิดอะไรเงี้ยเครื่องเสียงที่แบบระบบไม่ใหญ่มากนะแล้วก็กดไปโหมดที่โหมด supply ได้เนี่ยกดแล้วก็จะมีไฟเลื่อนนะใช่ไหมอันนี้ก็คือ supply จ่ายไฟที่ สิบสามจุด อ่า สิบสามจุด สิบสามจุดหก นะครับ กระแส กระแสที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าแอมป์นะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการรีวิวนะผลิตภัณฑ์ของ Ctek นะเครื่องชาร์จนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นชุดนะครับจะมีเคสเคสยางมาด้วยนะครับ ก็ราคาก็ เท่ากับเพื่อนๆซื้อนะครับ หมื่นแปดพัน กว่าๆนะครับตัวนี้ ซื้อมาก่อนหน้านานมากแล้วไม่ได้ใส่เคสยางไม่ได้ใส่อะไรมันก็จะเลอะๆนะนี่โดนน้ำกรดโดนอะไรด้วยบางทีไปชาร์จกับลูกค้าบางทีมือ เลอะหรือว่าน้ำกรดมันมันกระเซ็นใส่นะก็ก็เลยเลยตามเลยไม่ได้ไปใส่เคสยางอะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับ สงสัยอะไรก็ลองลองแชทมาถามได้นะตอบเท่าที่รู้นะครับรู้เท่าที่ตอบ <laughs> ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ